โอเคท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของการสุ่มกาชาที่จะเอาชิปโปเกมอนแล้วเนาะเพราะว่ามันหมดแล้วเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ถือโอกาสสุ่มเลยแล้วกันนะครับผมส่วน เกติน่าจะมาตอนไหนก็ช่างแม่งแล้วกันเนาะนะครับผม คือ กว่าจะมาทีนี่โอ้โห รอลากงอกเลยไม่มาสักที นะครับก็ ไม่มีอะไรกดไลค์กดติดตาม แค่นั้นเองนะครับผม ฝากด้วยแล้วกันเนาะนะครับคือ ผมพูดตรงๆนะผมไปดู ใน ไอ ดี ที่ผมรับฝากขายอ่ะ คือโปเกมอนธรรมดา เขามีกันนะตัวที่ผมไม่มีอ่ะ คือผมคิดว่า เขาไม่ได้เติมบางคน วี ศูนย์ บางคน วี หนึ่ง วี สอง คิดดูแค่นั้นมันจะมีโปเกมอนธรรมดาได้ไงตัวที่ผมยังไม่มีอ่ะ ผมเห็นบางคนมีตัวที่ผมยังไม่มีหลายๆตัวซึ่งการเติมเอาโปเกมอนน่ะถ้าจะไม่ผิดขั้นต่ำสามร้อยเพชร อืม ก็ ช่างมันแล้วกันไป สุ่มแปดรอบนะครับผม คือ ไม่รู้แม่งเอาออกไปหมดยังนะโปเกมอนที่แบบ เอ่อมีในกาชาหมายถึงว่าโปเกมอนธรรมดานะครับผม ก็ไม่ต้องคาดหวังเลยครับคือมันไม่ได้แล้วแหละดูจากสภาพเมื่อที่สุ่มกาชาเมื่อคลิปก่อนๆหน้านี้ คือไม่มีหรอก ไม่มีแล้วแหละโปเกมอนที่เอาเข้ามาใหม่อ่ะคือจะรอเติมอย่างเดียวแล้วก็ รอจับ จับก็ไม่มี <laughs> จับก็ไม่มีทำเป็นพูดไป จับก็ไม่มีเนี่ยเทพการันตีแล้ว อืมจับก็ไม่มีพูดเลย คือโปเกมอนนี่กะแบบไม่ใส่กาชาไม่เอาใส่เขตจับแล้วอะคือจะเอาไอ้นี่อย่างเดียวเลย จะให้เติมแบบตะพื้ตะพือเลยเออก็แล้วแต่แล้วกันเนาะ โอเค ขอใส่ก่อนแล้วกัน เงียบ เนี่ยเลโกซ่าเมื่อคลิปก่อนนั้นเนี้ยผมยังไม่ได้นี่เลยนะผมยังไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะเห็นปะ โอ้โหเหลือจะเชื่อกี่รอบไปเนี่ย สี่รอบอ่ะอีกสี่รอบนะครับผม จะพูดยังไง คือโปเกมอนเอาเข้ามาแต่ไม่เอาเข้ากาชาคือโปเกมอนธรรมดาคนดู เข้าใจปะ โปเกมอนธรรมดามึง มันก็ไม่ได้เอามาใช้งานหรืออะไร เออเอามาสะสมบางคนเอามาสะสมบางคนเอามาแบบเอามารีวิวแบบบางคนก็ทำคลิปบางคนทำช่องโปเกซาก้าและหลายคนทำคลิปเออเกี่ยวกับเกมเนี้ยก็มีนะเห็นเยอะแยะ นะครับ คือเขาก็อยากเอามารีวิวบ้างเออไม่ต้องพูดถึงคนอื่นกูนี่แหละกูอยากเอามารีวิว เออ โอ้โหเหลือจะเชื่อ งกแบบงกแบบงกมากแค่เอาใส่มาในกาชามันยากอะไรวะ เออเฮ้ยเมื่อก่อนก็แบบโปเกมอนใหม่มาเข้ากาชาแบบโอ้โหเมื่อก่อนคือดีดีเดี๋ยวนี้คือแบบอะไรวะ โปเกมอนธรรมดายังไม่เข้ากาชาเลยเขตจับก็ไม่เข้าเฮ้ย เกมโปเกมอนเสน่ห์ของมันคือการจับโปเกมอนนะเฮ้ย <laughs> เหลือจะเชื่อเฮ้ย เหลือจะเชื่ออีกหนึ่งร้อยเพชร เพื่อ เพื่อที่จะเอาอ่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ไบแม็กต่อนะครับเพราะว่าแม่งหายากเนาะ หนึ่งร้อยเพชรทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย หนึ่งร้อยเพชรเอาไปทำอะไรดี ร้อยเพชรร้อยเพชรร้อยเพชรอะ ร้อยเพชร นี่เลยแล้วกัน เดี๋ยวก่อนยัด speed ไป ยัดให้หมด เดี๋ยวเอา defense ด้วย ให้โฮโอ แล้วก็ยัดไป ร้อยเพชรนี่ไงเรียบร้อย เพราะว่าเราจะให้โฮโออยู่แล้วโฮโอต้องพลังถึงสิบล้านก่อน ต้องถึงสิบล้านก่อนแล้วก็ค่อยปั้นยักษ์เขียวต่อโอเคยัด speed เดี๋ยวเอา defense บ้างดีกว่าได้หนาๆเพิ่มหน่อย โอเคตามนั้นนะครับ ก็ เรียบร้อยครับ Starmie นะครับผมเดี๋ยวรีวิวคลิปต่อไปแล้วกันเนาะนะครับก็ อ่ะ เอ่อทำ damage เป็นอะไรวะ ไหนวะ Special Attack โอเค ขอลองรีทีนึง แมป โอเคเอานี่แหละนะครับผมโอเคงั้นก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวปั้นสดแล้วกันนะโอเคคลิปนี้ไปแล้วตามนั้นนะท่านผู้ชมที่บ่นๆไปก็ตามที่พูดเลยเซ็ง <laughs>